ครับกลับมาหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วหายไปหนึ่งวัน <laughs> หายไปหนึ่งวันนะครับเอาช่วงนี้ก็ รัฐบาลก็ยุบสภาไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่มีสภาผู้แทนนะมีแต่รัฐบาลรักษาการนะก็ทำหน้าที่กันไปแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ไปให้เราทหารที่อยู่แนวหน้าเลยนะที่ปกปักรักษาอธิปไตยของไทยเราคุ้มครองปกป้องดูแลประเทศไทยเราไว้แล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ นะทุกท่านเลยนะที่เป็นทหารหาญนะแล้วก็ขอ สดุดีนะวีรบุรุษทั้ง9ท่านนะที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยแผ่นดินไทยของเราเอาไว้นะก็ขอสดุดีท่านอย่างแรงกล้าด้วยนะจากใจนะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะอยู่อย่างให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะบางอย่างก็ต้องดูด้วยมีสติไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลแต่ดูให้ด้วยมีสติ ผมก็เห็นทหารท่านหนึ่งนะครับไปรบก็บอกว่าคือจริงๆแล้วมันก็เครียดแหละสถานการณ์มันเครียดนะแต่ด้วยหลักของทหารเมื่อเราเครียดเมื่อไหร่เราก็จะขาดสติจะขาดอะไรต่างๆนานาก็จะมีวิธีการแค่เครียดนะก็เพราะฉะนั้นทหารที่ไปบางทีก็ให้ถือเป็นเรื่องเหมือนกับไป ในสนามไปเดินเล่นน่ะอย่างเงี้ยก็จะทำให้เครียดแต่ในความเดินเล่นก็ต้องระมัดระวังไงถูกไหมครับเพราะว่าเพื่อจะผ่อนคลายตัวเองไม่ให้มันเครียดจนเกินไปก็เห็นใจนะที่สถานการณ์มันเครียดอยู่แล้วครับมันทุกนาทีเป็นนาทีชีวิตอะครับทุกนาทีนาทีชีวิตและการรบสมัยนี้มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยนี้ก็จะมี เห็นไหม ก็เราหยุดไปสักพักหนึ่งเขาก็เตรียมการที่จะเอาโดรนใส่ระเบิดมาหย่อนเรามาหย่อนเรามาหย่อนเราใช่ไหมแล้วก็การพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดอาวุธสมัยใหม่ขึ้นมาเมื่อก่อนมันหลบได้แต่นี้มันพอมันมาระเบิดใกล้ตรง ในตรงปากถ้ำเราตุ้มมันก็เป็นการบาดเจ็บเยอะนะบาดเจ็บเยอะทางก็ขอกำลังใจให้ทุกท่านนะแต่ก็ขอให้ มีกำลังใจในการที่จะปกปักรักษาดูแลการ รบในสมัยใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแหละไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะหน้าวิถีชีวิตนี่อยู่ยากเพราะฉะนั้นเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะก็ว่าไปจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะอันนี้คือช่อง AHi Channel Good Luck นะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจโลกธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำนั่นแหละมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันอย่างความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นสติ๊กเกอร์เลยชัดๆจัดไปอ้าวก็ว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้เขาเราอยู่แนวหลังนะเราก็ส่งกำลังใจไปแนวหน้าในขณะเดียวกันพวกเราก็ต้องหาเงิน เพื่อยางชีพของเราไปด้วยเช่นเดียวกันนะคนละครึ่งยังรอไปก่อนนะ <laughs> คนละครึ่งรอบสองรอไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้มีรัฐบาลชั่วคราวคงทำไม่ได้นะ มาเราไปก่อนนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูหน้าเด้งดึงนี่แหละแล้วก็ชาบูสูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังนี่แหละนะท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการก็สั่งได้นะวันนี้จะเอากี่โหลสั่งไปเลยนะ 064288100 ในไลน์ก็บ้านมาดู198หรือท่านจะ แคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็ขยายแล้วก็ add ไลน์ไปแล้วก็สั่งได้เลยนะฮะโอ้สบู่สุดยอดมากสบู่ สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังนี่นะยังไงเราก็ต้องหน้าใสไว้ก่อนนะหน้าใสแล้วเงินมันจะวิ่งมาหาเรา <laughs> วิ่งจะมาใส่เราหน้าใสเงินวิ่งใส่ <laughs> จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะอ่ะก็ขอบคุณนะโอ้โหนี่ผมว่าขอบคุณ คณะ <laughs> คุณแม่คุณพิมพ์คุณเพื่อนคุณพิมพ์อะไรต่างๆนะขอบคุณมากโอ้นี่ใหญ่ว่าท่านดูดิปกใหญ่มากเลยท่านทายที่ว่าเป็นอะไรทายถูก <laughs> มีรางวัลท่านทายที่เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ยทานทั้งปีขอบคุณนะมาขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะครับขอบคุณเด็กๆไม่มีอย่างนี้อย่างเดียวนะมีหลายอย่างนะผมว่าจะไปเอาลงไปขายด้านหน้าเลย <laughs> ตั้งโต๊ะแล้วโอ้โหมาม่าไวไวบะหมี่โอ้สุดยอดมากเลยนะเนี่ย วันหลังถ้ามาเยอะส่งไปให้อาหารบะหมี่เนี่ยของญี่ปุ่นนี่เพราะว่าส่งไปให้แนวหน้าก็ดีนะแต่ว่าน่าจะเอามาเยอะไม่เป็นไรได้เสียจากการไปได้เสียจากการไปนะส่งไปเลยครับส่งไปสัก 2-3 หมื่นกล่องอะ <laughs> ส่งไปเลยเสียส่งไปได้คนโอ้อาหารญี่ปุ่นนี่อยู่ผมว่าอยู่นานนะอยู่นานกว่ามาม่าไทยเราแต่ว่าอย่างว่ามันต้มน้ำร้อนไม่ได้ไงก็กินยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเอาไปต้องต้มน้ำร้อนนะแต่ว่าก็เอาไปในฐานทัพข้างในแล้วกันแต่ถ้าไปอยู่แนวหน้าจริงๆแล้วนี่จะต้มน้ำร้อนไม่ได้หรอกครับต้องกินแบบนั่นแหละใส่น้ำเย็นๆแต่อันนี้ใส่น้ำเย็นๆไม่ได้ครับ ของญี่ปุ่นนี่อร่อยนะเนื้อเขาอร่อยมากครับขอบคุณมากๆนะที่ส่งให้ได้ทานแล้วก็ทุกอย่างด้วยนะครับ ได้แต่ว่าไอตัวไอ้นั่นน่ะได้ส่งได้เทมป้านะส่งได้อิ่ม <laughs> นั่นอิ่มนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะและกด Subscribe ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันในกลุ่มชุมชนเรานี่แหละครับการหาเงินจากดวงดาวเราก็ร่วมด้วยช่วยกันพากันหาเงินจากดวงดาวนะวันนี้อย่าลืมนะวันนี้ผมผัดท่านมาหลายวันแล้ววันนี้ไม่มีผัดนะ 1 ทุ่มนะ 19:27 น.เราไปเจอกันนะในการวิเคราะห์รัฐบาลนะแล้วก็รัฐบาลแล้วก็ออมสินแล้วก็ลาวด้วยนะจะวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะวิเคราะห์ให้ท่านฟังแล้วก็วันที่ 21 ธันวาคม 2568 นี่ผมว่าท่านไปนี่ถือว่าสุดยอดนะสิ่งที่ผมจะให้ไปให้ท่านได้รับข้อมูลใหม่ของสิ่งใหม่นี้คือรหัสเปิด รับโชครับลาภนะอย่างที่ผมถอดรหัสไปท่านแล้วที่ผ่านมานะ2 รอบนี่โอ้โหหนิงหนิงมาจะๆเลยนะรหัสนี่ถือว่าสุดยอดมากใครได้รหัสนี้ไปนี่ถือว่าสุดยอดมากอันนี้รหัสนี่เราเพิ่งค้นพบเมื่อวันที่1 ธันวานะแล้ววันที่16 ธันวาก็จะบอกท่านในเย็นนี้วันที่30 ธันวาก็จะบอกท่านนะในเย็นนี้เช่นเดียวกันท่านจะได้2รหัสไปก็คือรหัสวันที่16 ธันวากับรหัสวันที่30 ธันวา ส่วนรหัสนี้ตลอดปี2569เนี่ยท่านไปวันที่21ท่านจะได้รหัสนี้ตลอดทั้งปีเลยนะเพื่อเอาไปไขให้โชคลาภท่านตลอดทั้งปีเลยโอ้รหัสนี้สุดยอดมากเพิ่งค้นพบมาใหม่แล้วเอาไปใช้ร่วมกับสิ่งที่ท่านเรียนรู้มาไม่ว่าจะเป็นมุม MP ML TG TL VR แล้วก็ในเรื่องของ TGC แล้วก็ในเรื่องของ Designer ในเรื่องของNGF อะไรต่างๆนานาเนี่ยเอาไปเข้ากับรหัสตรงนั้นได้หมดเลยเมื่อรหัสมันสอดคล้องกันมันจะโป๊ะโป๊ะถอดรหัสเป็นโชคลาภให้ท่านได้เงินแสนเงินล้านได้อย่างแน่นอนเลยส่วนท่านใดที่อยากจะได้รหัสแบบนี้นะจะชัดจัดจัดแบบนี้เลยเนี่ยก็ไปวันที่21ธันวาคมไปจิบกาแฟน่าจะขาดอยู่ประมาณ3ท่านนะ3ท่าน2ท่าน3ท่านผมเพิ่มให้อีก1ท่านแล้วกันน่าจะขาดอยู่ท่านเดียวเลยแต่ผมเพิ่มให้อีก2ท่านเป็น3ท่านแล้วกันเพิ่มให้นะอันนี้เพิ่มให้วันที่21ธันวาคม2568นะไปจิบกาแฟกันท่านก็แจ้งไปนะ0642688100 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198ส่วนท่านใดที่อยากจะได้รหัสวันที่16ธันวานี้วันที่30ธันวานี้แล้วก็ออมสินแล้วก็ในเรื่องของเราวันนี้นะท่านก็ติดตามสมัครเข้าไปฟังได้วันนี้นะ 19:27 น.วันนี้นะครับก็สามารถสมัครได้0642888100 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะครับท่านใดก็แจ้งความประสงค์ไปผมรับเพียงแค่24ท่านนะ เพราะรหัสรับตรงนี้ก็ไม่อยากจะบอกเยอะไงบอกประมาณนี้แหละ24 25ท่านนี้แหละประมาณนี้แหละนะก็แจ้งไปนะ0642888100 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198อ้าวขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูหน้าเด้งดึงสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปังนะสั่งไปเลยนะวันนี้จะเอากี่โหลสั่งไปสั่งไปนะท่านโตกินก้างไปนะอาจารย์วันนี้ให้ซื้อกี่โหลโอ้โหสุดยอด <laughs> เมื่อวานนี้ก็เต็มเต็มใครโทรไปสั่งอาจารย์วันนี้ให้ซื้อกี่โหลโอ้โหเต็ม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 เกิบ <laughs> เต็มเกิบเมื่อวานนี้โอ้เต็มเต็มจริงนะวานนี้ใบเขียวก็เต็มเกิบเนาะวานนี้สุดยอดนะสมาชิกใบเขียวอย่าลืมนะท่านอยากได้ใบเขียวปี2569ท่านสมัครเป็นสมาชิกไปนะท่านจะได้ตลอดไปนะครับและท่านใดที่สมัครสมาชิกเป็นใบเขียววันนี้นะสมัครเป็นสมาชิกของรับใบเขียวปี69ตลอดปีนะวันนี้นะครับ365โอ้365แผ่นนะไม่น้อยนะ365แผ่น และท่านเอาคูณไป365แผ่นนี้ท่านคูณไปก็คูณไป กี่อย่างคูณไปประมาณสัก12 15 17 18 19 25คูณ5 360คูณ5ก็ประมาณ 1,500 รอบนะ 1,500 รอบตลอดทั้งปี 1,500 รอบตลอดทั้งปีนี้ขอให้ได้รอบละ 1,000 ก็พอละ 1,000 นะหรือท่านจะเอา 2,000 ก็ได้ 1,000 ก็ได้ 2,000 ก็ได้ท่านก็คูณไปนะท่านจะได้ประมาณนั้นแหละปี2569นะจัดไปนะอันนี้คือ ใบเขียวนะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะก็สมัครสมาชิกวันนี้ท่านจะได้ไป จิบร่วมจิบกาแฟร่วมจิบกาแฟด้วยนะสมัครวันนี้เลยนะส่วนท่านใดที่อยากจะไม่ไปก็ผมให้สิทธิ์แค่ไม่เยอะนะสมัครวันนี้ที่จะไปจิบกาแฟให้สิทธิ์แค่ประมาณสัก3ท่านนะให้ไม่เยอะนะครับให้ไม่เยอะนะให้สิทธิ์ไปจิบกาแฟให้ไม่เยอะนะสมัครเป็นสมาชิกได้ไปแค่นั้นเองนะส่วนนั้นถ้าเกิดว่าสมัครวันอื่นท่านก็ไม่ได้ไปจิบกาแฟนะเพราะว่าอันนี้ให้กรณีพิเศษนะเพียง3ท่านหรือท่านเอาสมัครไป จิบกาแฟกับเราก็ได้หรือไม่สมัครเป็นสมาชิกก็เพียงแค่ไปสมัครจิบกาแฟกับเราก็ได้เพียงแค่3ท่านเท่านั้นเองนะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะ เอาวันนี้ก็ว่าไปก่อนนะวันนี้กลับมาดูในเรื่องราวของวันนี้เราจะเป็นยังไงนะก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับทุกอย่างนะมันก็อยู่มีที่มาที่ไปท่านใดที่อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาก็สามารถเรียนรู้ได้ไงเนี่ยผมก็เปิดสอนอยู่แล้วนะเปิดให้ท่านได้เรียนรู้อยู่แล้วเนี่ยชุดวิชา4ชุดวิชา4ชุดคัมภีร์รวยเนี่ยท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ไงแต่ว่าโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยเนี่ยท่านก็สามารถสมัครเรียนได้นะสมัครเรียนแล้วนี่ถือว่าสุดยอดจริงได้ตังค์แน่นอนของเรารับประกันได้ส่วนหนังสือโอ้โหวันนี้หน้า101นี่หน้า101กระจายหน้า101กระจายเมื่อวานกระจายวันนี้ก็โอ้โหกระจายแต่เช้าท่านมีหนังสือนั้นเปิดหน้า101อย่างเดียวได้เงินจริงๆได้เงินหมื่นเงินแสนก็หน้า101นะครับต้องมีจริงๆหนังสือเล่มนี้โอ้สุดยอดตั้งแต่เปิดหนังสือมานี่101ทำงานมาตลอดไม่เคยพลาดนะหน้า101นะหน้า101เปิดเลยนะหนังสือนี่สุดยอดมากๆนะใครไม่มีหนังสือก็รีบสั่งเลยนะ0642688100อะไรก็บ้านหมอดู198นะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้เอ้า กลับมาดูวันนี้เลยนะวันนี้ก็มีไปเที่ยวตลาดลาวด้วยนะตลาดฝั่งลาวด้วยนะวันนี้เรามีเที่ยวตลาดฝั่งลาวนครกำแพงเวียงจันทร์หลวงพระบางวังเวียงนะแล้วก็ ไปฮานอยฮอยอันสปาดานังหน้าหนาวนี่ควรจะไปอย่างยิ่งเมืองซาปานี่นะผมก็ไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็อยากจะไปหนาวนะอยากจะไปหนาวอยากจะไปหนาวใครอยากจะไปหนาวนี่โอ้ซาปานี่หนาวจริงเมืองในหมอกนะเมืองในหมอกนะเมืองในหมอกครับไม่ได้ไปมานานตลาดลาวนี่ผมก็ไม่ได้ไปเดินเที่ยวมานานนะตลาดขายของป่าที่ลาวอ่ะเนาะก็ไม่ได้ค่อยไปเดินเที่ยวมานานแล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปเดินเที่ยวหน่อย <laughs> หาซื้อของป่า <laughs> งูนี่โอ้ เราก็กลัวเหมือนกันนะไปไก่ป่างูป่านะหมูป่า <laughs> เป็ดไก่มีหมดนะแต่เป็นตัวตัวเลยนะขายเป็นตัวตัวเลยนะหมูนี่เป็นอุดๆมาเลยนะโอ้ลูกหมูเนี่ย ใส่กระชังมาขายเลยนะก็เป็นขายแบบนั้นจริงๆนะของป่าจริงๆนะของบ้านก็มีของป่าก็มีเป็นตลาดนะโอ้เดินเที่ยวจริงสนุกอ่ะเดินเที่ยวจริงๆก็สนุกนะอ่ะ กลับมาดูวันนี้เราแล้วกันนะวันนี้เราก็กลับมาดูตรงนี้ก่อนนะกลับมาดูตรงนี้เราก่อนนะอ่ะกลับมาดูตรงนี้ก่อนนะนี่จะเป็นช่วงฮานอยฮอยอันสปาดานังนะก็ไปเที่ยวที่ฮานอยฮอยอันสปาดานังนะฮอยอันนี้ก็สวยนะฮอยอันนี้ก็สวยแล้วก็ซาปานี่ก็เป็นเมืองที่อยู่ในหุบที่อยู่ในเขาอะนะสภาพแวดล้อมอย่างเขาถ้าไปหน้านี้ก็มองเห็นแต่หมอกแหละสวยงามมากนะขับรถนี่ต้องชำนาญจริงๆนะคนขับรถต้องเป็นเมืองเขาคนขับคนไม่เคยขับขับไม่ได้มองไม่เห็นถนนนะครับมันหมอกกันทั้งนั้นเลยครับซาปานี่ถือว่าเป็นหลังคาโลกนะเป็นหลังคาโลกหนาวเย็นนะซาปานะ เราว่ากันไปอย่างนั้น คนเวียดนามก็ หมาเขาบอกว่าสมัยก่อนเนื้อหมาดำมันจะรักษาคน เนื้อหมาดำจะทำให้ร่างกายเราร้อนนะร้อนและอบอุ่นจะไม่ค่อยหนาวไงคนแล้วก็คนนั้นเขาเลยชอบกินเนื้อหมาดำทำให้ร่างกายอบอุ่น <laughs> ว่าตามนั้นนะก็เป็นลักษณะงั้นแหละก็ว่าอย่างนี้นะก็เป็นลักษณะงั้นกันแต่ว่ากำเย็นไงกำเย็นนะเราก็มาลองดูเนี่ยเราก็ผูกดวงตามนี้นะเนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านเห็นแล้วท่านก็ดูนะดีไซเนอร์9568นะ NGF 235แล้วก็ DRT ก็235เหมือนกันก็เจอ235เหมือนกันนะ NGF ก็235 DRT ก็235ก็235มาเจอกันเนี่ยยังไงก็ต้องมี5ใช่ไหมล่ะยังไงก็มี5 5 3 5 8นี่ก็จัดไปตามนั้นได้5 3 5 8ไปยิงกับตัว ทำให้เราได้ตังค์นะวันนี้3กับ8ทำอะไรได้ตังค์ใช่ไหมล่ะ5 3 5 8 5 3 5 8อาจจะไปถึงที่ลาวได้ด้วยนะแล้วก็ LD เราเจอ958นะก็เจอ5อยู่ดีก็เจอลักษณะตัวแนวโน้มก็152อ่ะก็5อยู่ดีโอ้โหจัด5มาถ้า5ไม่มาก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ถ้า5ไม่มาถ้า5ไม่มาก็มี29 26 28 39 36 38ก็อยู่แค่นี้ครับอยู่แค่นี้จริงๆนะอยู่แค่นี้จริงๆถ้า5ไม่มานะถ้าเน้น5ก็จัด5ได้เลยครับ5 2 5 3 5 1เนี้ยจัดได้เลยครับโดยที่มี3เป็น AR ด้วยนะรอบ 18:30 น.นี้3เป็น AR 3เป็น AR นี่แนวโน้มเข้ามาสูงอยู่แล้วครับนี่คือตำแหน่งดวงดาวนะ DJR คือ7กับ7กับ1นะ7กับ1ครับ7กับ1ตั้งเอา7กับ1นะมายิงข้างหน้าไปนะครับถ้านี้ท่านก็ไปดูดวงดาวสัมพันธ์แห่งดวงดาวคือ relate นะสาย relate แห่งดวงดาวเราเจอ973 975ตัวเหมือนเราเจอ3ก็มีแค่37 35 39ก็อยู่แค่นี้ครับ37 35 39นะอันนี้ 18:30 น. 19:30 น. 17:30 น.แต่ว่าตัว relate จริงๆเนี่ยเราจะเจออยู่ที่ดาวที่ relate จริงๆเนี่ยเราจะไม่เจอเลยมันจะไม่ค่อยเจอนะเจอแค่641อะนะ641ตรงนี้จะเจอ3กับ5 4 3 5 4นะก็เจอแค่3กับ3เจออยู่แต่มันไม่มี relate คู่หรือจะมาคู่614นี่ก็แล้วแต่อันนี้เป็น relate ของดวงดาวนะครับอ่ะไปดูสายวิเคราะห์เจาะสายวิเคราะห์เจาะดาวสายวิเคราะห์เจาะดาวผมก็เจาะไว้ตามนี้นะสายวิเคราะห์เจาะดาวเนี่ยผมเจาะไว้ตามนี้ก็มีอะไร58 53 30นี่แหละก็เจาะไว้ตามนี้58นี่ก็เรียกเป็น คู่ปัญญาไงคู่ปัญญาแตกฉานก็เรียกความมัวเมา ในธรรมความมัวเมาหลงไหลใคร่ธรรมเนี่ยหลงไหลใคร่ธรรม58เนี่ย53นี่ก็เรียกว่าเป็นคู่พลังงาน30เนี่ยก็เป็นคู่อภินิหารนะรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวเพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะที่ว่าเลยวางไว้ตามนี้58 53 30แล้วก็735แล้วก็758นะครับลักษณะนี้758พระในลังโจรนะ <laughs> คู่พระคู่โจรนะ7ในลังโจรนะไอ้พระในลังโจรนะพระในลังโจรนี่ก็ดูพระจะเป็นโจรหรือโจรจะมาเป็นพระอยู่แค่นั้นเองนะแต่เนี้ย <laughs> นะก็จัดไปตามระมาบาตามนี้นะอันนี้คือเรื่องตำแหน่งเรื่องของคู่ดาว นะแต่นี้เราไปดูในเรื่องของจุดที่ว่าสายหวานยาวใช่ไหมสายหวานยาวของเราก็จัดไปตามนี้ DJR คือ7กับ1อยู่แล้วรอบ 18:30 น.นะ 19:30 น.แต่ว่า 17:30 น.ก็ DJR อาจจะเป็นในจุดหนึ่งด้วยนะท่านก็ดูตรงนี้อันนี้สายหวานยาวถ้าเกิดว่าท่านไม่คิดอะไรก็ลงทุนในสายหวานยาวได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วมีปัญหาโอ้ยได้3กับ4ครับท่านก็ยึดอยู่ที่3กับ4ก็ได้นะอยู่ที่3กับ4ก็ได้อันไหนที่ติด3ติด4ท่านก็ยึดมาหน่อยแค่นั้นเองนะหรือว่าอยู่ที่3กับ8นะเพราะว่า สายหวานยาวมันก็ตามลักษณะอยู่แล้วหวานยาวไงถูกไหมล่ะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ้าวไปดูในเรื่องของลาว ข้ามาเที่ยวตลาดลาวแล้วเราไปเวียดนามเสร็จก็กลับมาที่ลาวนะมาได้ครับมาได้นั่งเครื่องมาลงที่ลาวเวียงจันทร์แล้วก็มานอนที่นครกำแพงเวียงจันทร์หรอกก็ข้ามมาไทยนะเรามาที่นครกำแพงเวียงจันทร์ก่อนแล้วค่อยข้ามมาไทยเนาะข้ามมาตามนั้นก่อนแล้วกันอ่ะกลับไปดูนครกำแพงเวียงจันทร์ดูซิว่าเป็นยังไงเราก็ผูกดวงเหมือนเดิมเลยแต่ สองทุ่มสิบห้านะเรามาถึงนครกำแพงเวียงจันทร์นี่ สองทุ่มสิบห้า เป๊ะพอดีผู้ต่างนาทั้งหลายกำลังขึ้นเวทีอยู่ ยอคันยกให้ลูกบาศก์ออกจากลูกตุ้มปรากฏว่าเราจะเจอตรงนี้นะคราวที่แล้วนี่ TGC ผมก็บอกไปนะคราวที่แล้วก็ TGC นี่ถือว่าสุดยอดนะของเรา รอบนี้ TGC 953 ครับ 953 นะ TGC 953 NGF 235 แล้วก็ Designer 0965 นะก็เจอ 5 อยู่ดีนะเจอ 5 อยู่ดีนะเจอ 5 เจอ 9 ถ้ามันยิง Designer กับตัว TGC เราจะเจอ 9 กับ 5แต่ถ้า 9 กับ 5 ไม่มีก็เจอ 3 3 อะไรก็ 3036 ก็อยู่ที่ประมาณนั้นเอง DRT เราก็เจอ 135 เห็นไหมครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะหรือจะเป็นถ้าเกิดว่าท่านดูตรงนี้ 5 5 5 5 ทั้งหมดเลยนะ เราเจอ NGF ก็มี 235 TGC 953 แล้วก็ Designer 0965 แล้วก็DRT เราเจอ 135 ก็เจอ 5 นะเจอ 5 ตลอดท่านจะเป็น 5154 ก็ได้นะแล้วแต่ 5154 ก็ได้ 5154 เอ้า4กับ 1 มาจากไหนล่ะอาจารย์อ้าวถ้าเรียนมาท่านต้องรู้สิครับ4กับ 1 มาจากไหนถ้าท่านเรียนท่านก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ถ้าตรงนี้3กับ8ทำอะไรต่างแต่ยึดเอา3กับ8ท่านก็ยึดตรงนี้35 30 85 80 ก็เหมือนกัน เหมือนคราวที่แล้วก็มาตรงนี้แหละมาตรงนี้แหละคราวที่แล้วก็มาตรงนี้แต่คราวที่นี้จะมาได้ไหมล่ะ8580นี่จะมาได้ไหมล่ะ485 480เนี่ย185 180นี่จะมาได้ไหมล่ะถ้ามาก็มาได้ประมาณนี้นะ อันนี้ DJR 9กับ1นะ DJR 9กับ1อันนี้เขาอัปเดตโปรแกรมมาครับปกติแล้วดาว DJR จะไม่ค่อยมี 9 นะอันนี้เขาอัปเดตมา 9 มีเป็นดาว DJR ได้ด้วยมี 9 เป็น DJR เขาอัปเดตขึ้นมาครับอัปเดตขึ้นมานะ9กับ8เนี่ย อาจจะเป็น 8 ได้เป็น 7 ได้นะ9เนี่ยเป็น 8 ได้เป็น 7 ได้นะ แนวโน้มก็ 152 ครับแนวโน้ม 152 นะอันนี้จะเป็นช่วงภาคกลางคืนอยู่แล้วแนวโน้มตรงนี้นะอันนี้จะเป็นของ สองทุ่ม 15 นาที ก็ว่าไปตามนั้น สองทุ่ม 15 นาทีท่านก็ไปดูที่ผมวางเอาไว้ตรงนี้สายรีเลย์เราเจอ 3 เหมือนกันนะเราเจอ 3 เหมือนกันนะครับลัคนาออกที่ราศี ครับลัคนาสิงห์ครับ ซิมเลอ7654นะซิมเราเจอ7654ถ้าเอาซิมไปยิงกับตัว S7E 621ก็เจอ 6ถ้า 6 ไม่มาก็มีแค่ 72 71 52 51 42 41ก็อยู่ที่ประมาณนั้น93ไปยิงนะ93ไปยิงถ้า LD เราเจอ958เจอ958เราเจอ5ใช่ไหมล่ะ เจอ5ก็มีแค่แต่เจอ5ตรงนี้ก็มีแค่5251นะ352 351ก็อยู่ที่ประมาณนั้นเองนะหรือจะ958นี่ก็ได้รีเลทนี่เราไม่เจอคู่สัมพันธ์กันนะคู่สัมพันธ์เราจะเจอแค่76กับ641ครับ76กับ641แต่ว่าโอเคตัวรีเลทมันเจอ3เป็นตัวเหมือนก็ประมาณนั้นได้ประมาณนั้นได้นะไปดูสาย วิเคราะห์เจาะ ดาว สายวิเคราะห์เจาะดาว วิเคราะห์เจาะดาวก็จะคล้ายๆกับฮานอยสปาดานังนะ5838แล้ว58ก็ครับ43น่าจะเป็น430มากกว่านะผมเอาเป็น430นะ430ผมไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ให้แล้วตรงนี้น่าจะเป็นตัว58นะ758นะครับเอา58แล้วกัน758นะครับเอา758หรือท่านจะไปเอาเป็นเดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อนเอา758หรือจะเอาอะไรเอา758หรือจะเอา458ก็ได้นะ458 158เนี่ย458 158นี่ก็ได้ครับนะตัวนี้นะ458 158ก็ได้เอา458 158ก็ได้ถ้าไม่เอา7นะเอา458 158ก็ได้ครับ458 158แต่ว่าน่าจะเอาเป็น4หรือ1ล่ะ4 1นี่อยู่ตรงนี้4ก็เอา1แล้วกันเนาะ158แล้วกัน158แล้วกันครับก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะหรือถ้า758ก็ได้นะเอา7ตัวนี้7มันเป็น star working ครับหรือจะเอา4ก็ได้458ก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่4 1 7นะใส่ได้หมดนะ4ก็ได้เพราะ4 star เป็น dynamic อยู่แล้วอ่ะ4ก็เป็น dynamic อยู่แล้วเอา4ก็ได้ครับ458นะก็จัดไปตามนั้นนี่คือสายเจาะนะมาตามให้ท่านเห็นตรงนี้ไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบสายหวานยาวของเราสายหวานยาวของเราเราจะได้อยู่ประมาณนี้นะสายหวานยาวของเราก็จัดไปตามนี้นะครับ อันนี้ก็ตามนี้อยู่แล้ว5830 3580ก็จัดไปตามนี้735แล้วก็730ครับก็วางไว้ตามนี้3กับ8ทำอะไรได้ตังนะ RS ก็คือตัว5ก็ RS ก็คืออะไรครับ RS มันเป็นอะไรครับเนี่ย RS เป็น5กับ0นะใช่เหรอ โอ้ RS เป็น5กับ0เหรอวันนี้5กับ0 5กับ0 5กับ0เหรอ17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 5กับ0ถูกแล้วครับ52วันนี้วันที่12ครับ5กับ0 5กับ0นะโอเคครับ <laughs> ทำเยอะจะหมื่น5กับ0 5กับ0ถูกแล้วนะ5กับ0ถูกแล้วอ้าวก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ไปดูสูตรเล็กน้อยนะ ไปดูสูตรที่ลาวเล็กน้อยครับ ไปดูสูตรที่ลาวเล็กน้อยสูตรลาวก็ได้ประมาณนี้ใบเขียวถ้าหากว่าท่านใดต้องการก็แจ้งความประสงค์ไปนะครับใบเขียวแจ้งความประสงค์ไปมันจะเด้งขึ้นไปที่ท่านนั่นแหละนะแจ้งความประสงค์ไปครับอ่ะ กลับมาดูใบกลับมาดูสูตรเล็กน้อยนะสูตรเล็กน้อยก็ตามนี้ซิมก็7654 7654เราดูตัวดาวกลุ่มแรกก็คือ651 651เราเจอ6กับ5นะครับเนี่ยถ้า6กับ5มาก็เจอยึด5มาก็ได้นะครับ ยึด5มาถ้าได้ยึด5มาถ้าก็ไม่มีอะไรมี59 54 53 56 58ก็ยึดตามนี้ได้เลยครับเนี่ยนะถ้า6กับ5นะถ้าเกิดถ้า5ไม่มา6มาเอา6มาก็ไม่มีอะไร6 4เลยครับเนี่ย6 4 4 6นะก็จัดไปตามนี้ได้นะเอาถ้า6กับ4ไม่ลงก็มีแค่1715 1715นี่ก็คือก็1715ก็เน้นไปที่1715นะก็1715ก็มีแค่17เป็นหลักๆไว้ได้อยู่17ได้อยู่นะ917 417 317 617 817อย่างนี้ก็จัดไปได้ตามสูตรเลยนะครับตามสูตรสีเหลืองเน้นนะครับสีเหลืองก็ว่าไปตามนั้นอ้าวอันนี้สูตรว่าไปตามนี้เนาะก็แจ้งไปตามนั้นนะส่วนใบเขียวถ้าท่านอยากได้ก็แจ้งความประสงค์ไปนะครับท่านจะได้ตามนั้นเลยนะว่าไปตามนั้นนะทุกอย่างก็อยู่ที่ ใจเรานี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะถ้าเราเชื่อมั่นในแนวทางไม่เกะกะละเลยสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญานังรัตนังนรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ปัญญาเป็นอริยทรัพย์ภายในเมื่อเรามีทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกต้องพอกพูนเกิดขึ้นกับเราแน่นอนอย่างชัดเจนมากแต่ท้ายที่สุดแล้วขอให้ท่านมีจิตใจที่เอื้ออาทรมีจิตใจความเมตตาแล้วก็ มีจิตใจความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ